สวัสดีค่ะ เมื่อเวลา แปดนาฬิกาห้าสิบเอ็ดนาที วันที่ สิบ ธันวาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี เสด็จพระราชดำเนินทรงเปิดงานนิทรรศการภาพถ่ายฝีพระหัตถ์ในหัวข้อได้ออกนอกบ้าน Free at Last โดยมีนายชัดชัยสิทธิพันธ์ ผู้ว่าราชการจังหวัดกรุงเทพมหานคร นายตุลหิรัญยลาวัลย์ นายกสมาคมถ่ายภาพแห่งประเทศไทย ในพระบรมราชูปถัมภ์ นางกอบการวัฒนวรางกูล ประธานมูลนิธิหอศิลปวัฒนธรรมแห่งกรุงเทพมหานคร และนายนิติกรไกรวิเชียร เลขาธิการมูลนิธิ ส่งเสริมการถ่ายภาพ นางสาวอดุลยาหุ่นตระกูล ผู้อำนวยการหอศิลปวัฒนธรรมแห่งกรุงเทพมหานคร เฝ้ารับเสด็จ ภายหลังจากเสด็จถึงหอศิลปวัฒนธรรมแห่งกรุงเทพมหานคร เสด็จพระราชดำเนิน ณ ห้องออดิทอเรียมชั้นห้า โดยมีนายถาปณะ สิริวัฒนภักดี ประธานเจ้าหน้าที่บริหาร บริษัทไทยเบเวอเรจจำกัดมหาชน กราบบังคมทูลถวายรายงาน ก่อนที่จะเบิกผู้จัด และผู้สนับสนุนการจัดงาน เข้ารับพระราชทานของที่ระลึก จากนั้นทรงบรรยายภาพถ่ายฝีพระหัตถ์ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ก่อนเสด็จพระราชดำเนินขึ้นณชั้นเก้า เพื่อเป็นประธานในพิธีเปิดนิทรรศการภาพถ่ายฝีพระหัตถ์ ซึ่งในปีนี้ได้จัดภายใต้ชื่อนิทรรศการได้ออกนอกบ้าน Free at Last นอกจากนี้ยังทรงจำหน่ายหนังสือภาพถ่ายฝีพระหัตถ์ประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด แก่ผู้ที่มาร่วมงานอีกด้วย ทั้งนี้สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี ซึ่งทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม พระราชทานภาพถ่ายฝีพระหัตถ์ ทรงบันทึกไว้ระหว่างการเสด็จพระราชดำเนินไปยังสถานที่ต่างๆ ในระหว่างปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เพื่อจัดแสดงในนิทรรศการครั้งนี้จำนวน หนึ่งร้อยห้าสิบ ภาพ โดยแต่ละภาพที่นำมาจัดแสดง นอกจากเป็นภาพที่สวยงาม ทรงคุณค่าทางศิลปะการถ่ายภาพแล้ว ยังสะท้อนให้เห็นถึงมุมมองจากสายพระเนตร ที่ทรงประสบพบเห็น สิ่งต่างๆที่ทรงสนพระราชหฤทัย ถ่ายทอดเรื่องราวผ่านภาพถ่าย อีกทั้งยังให้ข้อคิดเตือนใจในแง่มุมต่างๆ เพื่อให้คนไทยทุกคนได้มาชมภาพที่เปรียบเสมือนการเล่าเรื่องผ่านภาพถ่ายของพระองค์ สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี พระราชนิพนธ์คำนำในหนังสือ ได้ออกนอกบ้าน Free at Last ว่าหนังสือภาพเมื่อปีที่แล้ว มีรูปที่ถ่ายในบ้านจำนวนมาก เนื่องจากเป็นช่วงที่โรคโควิดยังระบาด มีตอนหลังๆที่โรคโควิดทุเลาแล้ว จึงได้ออกนอกบ้าน แต่ต้องระวัง มาปีนี้โควิดน้อยลง จึงระวังน้อยลงได้ ไปไหนๆบ้าง แต่กลับเป็นโควิด ทั้งๆที่ไม่เคยเป็นเลย มาปีนี้ได้ไปนอกบ้านมากขึ้น ถึงจะไม่สบายด้วยเหตุต่างๆ อาจจะเป็นเรื่องอายุที่เพิ่มมากขึ้น หรือระวังน้อยลงก็ไม่ทราบ ได้มีโอกาสทำงานสนองพระเดชพระคุณ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ทั้งรัชกาลที่เก้าและรัชกาลที่สิบ ได้ไปประเทศต่างๆ ทั้งที่เคยไปแล้วและไม่เคยไป เป็นการสะสมประเทศ การไปประเทศแปลกๆ ก็อาจจะยากขึ้น เพราะอายุมากขึ้น สุขภาพไม่ดี มีความหวังว่า พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ซึ่งจะอายุครบ เจ็ดสิบ ปี จะมีรูปที่น่าสนใจมาให้ทุกท่านได้ชม ตอนเด็กๆ สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถ เคยทรงถามว่า โตขึ้นอยากทำอะไร กราบบังคมทูลว่า อยากเที่ยวรอบโลก ท่านว่าเป็นความคิดที่ไม่ถูกต้อง ควรอยากช่วยเหลือผู้อื่น ที่จริงก็อยากช่วยเหลือผู้อื่น ตามหนังญี่ปุ่นที่เคยดูเมื่อเด็กๆ ตัวเอกท่องเที่ยวไป เห็นที่ไหนเดือดร้อนก็ช่วย พอทุกอย่างดีก็ไม่อยู่ที่นั่น เดินทางต่อไปช่วยที่อื่นอีก หวังว่าทุกท่านคงเพลิดเพลิน เมื่อได้ดูภาพที่ข้าพเจ้าแสดง นิทรรศการภาพถ่ายฝีพระหัตถ์หัวข้อได้ออกนอกบ้าน Free at Last ในสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี เปิดให้ประชาชนทั่วไป เข้าชมระหว่างวันที่ สิบ ธันวาคม ถึงวันที่ สิบหก มีนาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด หยุดทุกวันจันทร์ เวลา สิบนาฬิกาถึง ยี่สิบนาฬิกา และมีการจำหน่ายหนังสือภาพถ่ายฝีพระหัตถ์ ได้ออกนอกบ้าน Free at Last ในราคาเล่มละ เก้าร้อย บาท ณ ห้องนิทรรศการชั้น เก้า หอศิลปวัฒนธรรมแห่งกรุงเทพมหานคร สี่แยกปทุมวัน และศูนย์หนังสือแห่งจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย ทั้งนี้รายได้ทั้งหมดนำขึ้นทูลเกล้าถวายโดยเสด็จพระราชกุศลตามพระราชอัธยาศัย